สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ วันนี้วันหยุดนะคะ มาพบกับน้องส้มนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ส้มสิมาคุยเรื่องการเลือกท่อนพันธุ์อ้อยคั้นน้ำนะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะคะ ตอนนี้ตัวนี้สิเป็นอ้อยคั้นน้ำนะคะ ของแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ เป็นอ้อยคั้นน้ำชนิดสุพรรณบุรี50นะคะ กำลังสิส่งให้ลูกค้านะคะ ลักษณะของท่อนพันธุ์ที่ดีนะคะ ของอ้อยคั้นน้ำนะคะ เฮาควรเลือกแบบใดเนาะ สำหรับคนที่สิปลูกนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็คือต้องมาแลกเปลี่ยนก่อนนะคะ ว่าเป็นหยังน้องส้มถึงปลูกอ้อยคั้นน้ำนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือปลูกอ้อยเพื่อที่สิเอาไว้คั้นน้ำกินนะคะ อันดับที่สองนะคะ ตัวใบอ้อยนะคะ ใบอ้อย ใบพืชตระกูลอ้อยเนี่ยก็คือมันสิมีประโยชน์นะคะ ต่อการเลี้ยงสัตว์นะคะ ใบอ้อยเนี่ยเวลาเฮาเอามาให้พวกสัตว์ที่เป็นพวกงัวพวกควายหรือแพะนะคะ สัตว์ที่มีการเคี้ยวเอื้องเนี่ย ตัวเนี่ยมันสิซอยในเรื่องของการทำงานของกระเพาะของสัตว์พวกนี้นะคะ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ น้องส้มก็เลยสิใช้ใบอ้อยนะคะ คั้นน้ำนะคะ พวกใบอ้อยคั้นน้ำนะคะ ร่วมด้วยนะคะ กับการเลี้ยงสัตว์นะคะเนาะ ก็เลยต้องมีไว้ประจำฟาร์มนะคะท่านผู้ชม ก็คือส้มสิบ่ได้ใช้พวกกากน้ำตาลนะคะ จะเป็นพวกใบอ้อยแทนนะคะ เป็นตัวอ้อยนะคะ ลางเทื่อมันเบื่อๆแหน่ก็สิเอาอ้อยมาสับๆให้มันกินนะคะ เนาะ ให้กินจำเจหลายก็สิเบื่อนะคะ มาที่นี่มาคุยกันนะคะ ในเรื่องของการเลือกท่อนพันธุ์อ้อยคั้นน้ำนะคะ ท่อนพันธุ์อ้อยคั้นน้ำที่ดีนะคะ ตาต้องครบอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม ซื้อเขามาเนาะ ซื้ออ้อยมาแพงแล้วนะคะ เพราะว่ามันก็ท่อนหนึ่งกะ 2 บาทนะคะ ตาหนึ่งสิ หนึ่งตา 2 บาทนะคะ สำหรับอ้อยคั้นน้ำนะคะ บัดที่นี่นะคะ สำหรับท่านที่สิซื้อนะคะ พันธุ์อ้อยนะคะ สิ่งหนึ่งเลยก็คือต้องดูตาด้วยนะคะ ว่าตาให้ครบไหมนะคะ ต้องเบิ่งตาก่อนเด้อว่าเขาเจ้าส่งมาให้ครบบ่นะคะ แล้วก็เช็คดูท่อนพันธุ์ด้วยนะคะว่ามีรอยหนอนไหม นี่ ตัวหนอนนี่สิเห็นประจำนะคะ อย่างน้องส้มสั่งท่อนพันธุ์เหลืองมาเลยนะคะ ก็จะเจอแบบนี้นะคะ หนอนผีเสื้อนะคะ อย่าคิดว่าเอาไปฝังดินแล้วมันสิตายนะคะ ยิ่งฝังยิ่งลามนะคะ ต้องใส่หลายๆชนิดร่วมกันถึงจะกำจัดออกไปได้สำหรับหนอนกระทู้นะคะ หนอนผีเสื้อนะคะ มีในอ้อยนะคะท่านผู้ชม ควรเลือกท่อนพันธุ์ดีๆนะคะ บางอันกะตานะคะ ลางคนก็ส่งแบบนี้มาให้เนาะ เช็คๆ กันเนาะ นี่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นข้างในเขาจะมีหนอนนะคะ จะต้องคัดออกนะคะ แบบนี้นะคะ ถึงตาสิดีกะซ่าง แต่ว่ามีหนอนนะคะ เพราะว่ามันสิไปเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ในดินเฮานะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ เกษตรกรต้องเช็คดีๆ แล้วก็เช็คตาด้วยว่าตาบอดไหมนะคะ ตาอ้อยบอดไหม บอดแบบไหนน้องส้ม ตาหลุดตาบอดไหม นี่แบบนี้นะคะ แบบนี้คือปลูกบ่เกิดนะคะ แบบนี้คือมันปลูกไม่ได้นะคะ ต้องเลือกคัดสรรดีๆ นะคะ สำหรับอ้อยคั้นน้ำนะคะ คลิปนี้ก็มาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ใครอยากปลูกอ้อยคั้นน้ำไว้กินนะคะ โควิดเป็นช่วงที่เราต้องหาอะไรกินเองแล้วนะคะ หลายๆ อย่างมันออกจากบ้านบ่ได้ก็ต้องหาหยังกินเองนะคะ อันนี้ก็สิตาเสียนะคะ อันนี้ไม่มีตานะคะเนาะ การเลือกเบิ่งดีๆ นะคะสำหรับท่อนพันธุ์อ้อยนะคะ ตอนนี้น้องส้มก็กำลังเลือกนะ คืออ้อยน่ะ มันทุกแปลงอะค่ะ มันมีหนอนหมดแหละนะคะ เพราะว่าของส้มอะคือส้มไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ มันก็ต้องมีหนอนเป็นธรรมดา แต่ว่าเรื่องท่อนพันธุ์ส่งให้กับลูกค้านะคะ ต้องเลือกตัวที่บ่มีหนอนนะคะ เพราะว่ามันจะไปเป็นภาระของลูกค้าเขานะคะ ต้องเช็คดีๆ เลือกดีๆ เนาะ สำหรับคนปลูกก็เช็คเบิ่งตาแน่นะคะ อันใดตาบ่มีจังซี่ก็อย่าเอาไปบ่มเด้อค่ะ มันเสียเวลานะคะ แบบนี้นะคะ มันบ่มไม่ได้นะคะ มันบ่มีตา ตามันเป็นแบบนี้ก็อย่าเอาไปบ่มนะคะ มันก็สิบ่งอกนะคะ แบบนี้นะคะ เช็คดูดีๆ นะคะเนาะ เดี๋ยวให้น้องส้มแพ็คอ้อยคั้นน้ำส่งลูกค้าก่อนนะคะ ใครอยากได้ก็อินบ็อกซ์เข้ามา ทำจะมาแบ่งปันกับน้องส้มนะคะ ตัวนี้เป็นท่อนตาละนะคะ ตาละ 2 บาท เป็นราคารวมส่งนะคะ อยากได้ก็อินบ็อกซ์เข้ามานะคะ ส่งตั้งแต่ 100 ตาขึ้นไปนะคะ เพราะว่า 100 ตาก็สิ 200 บาท ก็สิค่าส่งนะคะ มันสิหนักค่าส่ง <laughs> ค่าส่ง เพราะว่าท่อนพันธุ์มันค่อนข้างหนักนะคะ ตัวนี้ตามันหนักนะคะเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ส้มลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเตรียมของให้ลูกค้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังที่จะปลูกอ้อยนะคะ เลือกท่อนพันธุ์ดีๆ นะคะเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ส้มลาไปแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ